สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lockhome นะครับ ตอนนี้ Lockhome ของเรามีสาขาที่ 2 แล้วนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเซนทาร่า ใกล้กับโรงเรียนมหาไถ่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งเข้ามาภายในหมู่บ้านเนี่ยจะอยู่ประมาณ 200 เมตร ฝั่งซ้ายมือเลย แต่วันนี้นะครับ ผมได้ข่าวมาว่าเขาบอกว่ามีสินค้ามากมายจากแบรนด์ Lockhome Keyin และ Ensure ซึ่งผมเองเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ ก่อนเข้าโชว์รูมนี่ก็ smart เหมือนกันนะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ภายในโชว์รูมของเราแล้วนะครับ ต้องบอกว่าใครที่ต้องการแบบประตูกลอนดิจิตอลเนี่ยต้องมาที่นี่เลยนะครับ สามารถเข้ามาทดลองสินค้าจริงได้เลย และกระซิบมานะครับเขาบอกว่า 3 แบงค์เทาเท่านั้นก็สามารถสแกนนิ้วเข้าบ้านได้เลยนะครับ ซึ่งทั้ง 2 ตัวนี้นะครับก็มาจากเกาหลีนะครับ คือมีความสามารถที่สามารถสร้างรหัสผ่านได้ ใช้คีย์การ์ดสแกนนิ้วแล้วก็แอปพลิเคชันครับ และถ้าหากใครนะครับที่อยากได้ตัวที่ smart ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ต้องตัวนี้เลยนะครับ เจ้า Ensure N107 ต้องบอกว่าตัวนี้สามารถสแกนหน้าได้นะครับ โคตรจะเท่ และสำหรับท่านใดที่สนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 099-170-4056 นะครับ แล้วก็จะมีข่าวสารเนี่ยอัปเดตตลอดเวลาอยู่ในFacebook TikTok แล้วก็ YouTube ของพวกเรานะครับ และถ้าหากว่าใครที่อยากเข้ามาทดลองสินค้าของจริงเนี่ยสามารถเข้ามาได้ที่โชว์รูมเลยนะครับ เปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงนะครับจนถึง 5 โมงเย็นเลยนะครับ สร้างชีวิตให้ดิจิตอลติด digital door lock จาก Lockhome